ประกาศตามหาคนหาย ไม่ได้จะอวยแต่อวย สาวสเตอร์
ต้องชมตึกชมพูไหมไม่ต้องชม aespa
หนาว ชื่ออะไรวินเทอร์
วิน
เรื่องหนาว
น้องน้องหนาว
안녕하 세요
안 เซโอ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง K-Pop AREA อยู่กับช่วงลากคอรีแอค โนชั่น
โมชั่น
no โนชั่นลากคอรีแอคซื่อๆ
ออรีแอคใครเถอะ
yeah ประกาศตามหาคนหายจริงๆที่ติดขัดเมื่อกี้คือเศร้าเสียใจอยู่
โอ
เพราะแบบยังทำใจไม่ได้คือเพื่อนหายไปนานมาก
้
คือไม่รู้เนี่ยเพื่อนอยู่ไหน จอร์ดถ้าจอร์ดดูคลิปนี้อยู่นะ ไม่ว่าที่ไหนก็ตามบอกหน่อย ว่าอยู่ตรงไหนสบายดีไหมกินข้าวหรือยัง
รถอยู่บนนู้นหรือเปล่า
ในเมื่อจอร์ดไม่มาไงก็วันนี้เรามีพิธีกรคนใหม่มาแทรกแล้ว มาแทน
อาจจะตลอดไป
ใช่จ้ะตลอดไป ถ้าจอร์ดยังไม่ปรากฏตัวมาให้เห็น วันนั้นพี่ใหม่จะมาแทนจอร์ดเอง อ่ะ แนะนำตัวค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อปีใหม่จริงๆแล้วเป็นคนใช้เมื่อคลิปพีวี
คนใช้เท่ากับ editor วันนี้วันที่สิบเอ็ด
วันเสาร์
วันเสาร์ที่สิบเอ็ด ซึ่งเมื่อวานคือวันศุกร์ที่สิบพฤศจิกายน
แน่นอนว่า
สาวสาวสาวสเตอร์ <laughs> สี่สาว aespa ได้ comeback มาแล้ว จริงๆแล้วน้ำอ่ะ เป็นไมค์มาก่อนเอ้ยไม่ใช่ไมค์มาก่อน
อ๋อ
คือตอนนี้ก็ยังเป็นไมค์อยู่ ใช่ แต่ว่าไม่เคยทำคลิปเรียกกับทุกคนเลยก็เลยแบบเอ้ยถือโอกาสนี้เอาเลยแล้วกัน
อืม โอ้ อ่ะเลิกงามยามดีแล้วค่ะทุกคนดูเอ็ม
ใช่
วี
อย่าเพิ่งนะสมาชิกก่อน เผื่อคนยังไม่รู้จัก aespa
อ่าแน่นอนนะคะว่าอ่ะพี่ใหญ่น้องคาริน่าของเรา
ใช่ แล้วก็จะมีพี่จิเซล สาวญี่ปุ่นคนสวย
อืม
แล้วก็จะมีวินเทอร์
ใช
สาว่ตัวเล็ก แล้วก็จะมีน้องหนิง
น้องหนาวของเราน้องหนาว
ใช่มันนี่คือหนิงหนิงนะคะ
ไปค่ะ
ซึ่ง comeback ครั้งนี้นะเขาจะ comeback ด้วย title ที่ชื่อว่า Drama
ดราม่า
No Drama สำเนียง aespa คือ Drama เอาเข้าเรื่องเลยดีกว่า
อืมเข้าเรื่องดีกว่า
แนะนำสมาชิกแล้วพูด title เพลงแล้วก็เราไปดูเอ็ม
แล้ว แล้ว นี่ก็ถึงเวลา
วี กันดีกว่าค่ะ กดค่ะ
let's go เฮ้ยเขามีแบบมีวอลเหมือนแบบมี warning หลังอะ
อืม
โอ้ย
ชี้สวยมาก เห็นไหมเขาดูสีผม
เออจริงเมื่อกี้น้องหนาวผมสีแดงเหรอ
ใช่แดงน้ำตาลไผ่ชนเด้สวยมากไม่น่าสวยมาก
โอ้ my
อุ๊ยวันนี้ลาย อุ๊ย
โอ้โหแม่สาวไทเกอร์
อุ๊ย สวยอ่ะ
อืม
อุ้ย
โอ้
เนี่ยชุดสวยมาก
ดีมาก ไม่เอาจริงปะชอบ costume มากเลยอะชุดเนี้ย
ใช่ ขนลุกเลยแหละ เขาสู้กันเองเหรอ อย่าบอกว่า อย่าบอกว่าหนาวคือ แบ็คมัมม่า เขาจบไปยังวะ
จบจบไปยัง
อุ๊ย หนูว่าใช่ เหมือนเสือเลยอ่ะ
อืม
พี่เจสวยมาก
อืมน้องหนิงก็ไม่แผ่วตายแล้ว
อ่ามาซ้ำมา
โอ้ย แต่เต้นมาผู้หญิงได้ไหม สวยมาก
พี่น้าสวยมาก
ไม่เอาจริงปะหยุดมองน้องหนาวไม่ได้เลยอะ
จริง คือตอนนี้ตาหนู
อื
ตาหนูเกทับหมดเลย
ม
ไม่รู้จะมองใครก่อน สวยทุกคนเลยอะ
โอ้
เมคอัพสวยมาก
อืม แล้วฉากสวยมาก
อุ้ย
อุ๊ยสวยขนลุกอ่ะ โอ้ โอ้โห เมื่อกี้คิวบินพัด
แรงมาก
ดูเห็นปะ
You know I'm savvy
น้องแต่มากเวอร์
ชุดดำดีมากชุดดำดีมาก
ชุดดำแดงนี่ก็สวย จุ๊มมา อืม
ดีเลยอ่ะ มีแค่นี้เหรอ มีแค่นี้เหรอ
จบแล้วอ่ะ
ทำไมสามนาทีมันเร็วจังวะ
เออจริงนี่เกือบเสียทีเหมือนดูเหมือนดูแป๊บเดียวเองอ่ะ
มันดูสองนาทีเลยอะ
โคตรเพลิน
ใช่
เมื่อกี้ติดติดใจฉากคาริน่ามาก
ดราม่าเอเออ
ดราม่าโอ้โหแบบ
ช็อตคิวอะคิวทุกคนเลย
ลูกแม่ จริงคิดลิงแบบ
ไม่มีคำพูด จะบอกว่าสวยมาก สวยจริง
แบบ
คือเราก็เห็นแล้วล่ะ คือน้ามาเห็นแล้ว พวกแบบ concept photo อย่างเงี้ยเห็นหมดแล้วแต่คือ
อืมอืมอืม
ไม่คิดว่า ภาพขยับมันจะสวยขนาดนั้นนะ
จริงมันทำ เอ็ม วี มาแบบเหมือนออกแนวแบบ หนังแอคชั่นนิดนึงเนาะ
ใช่
แล้วแบบคือคอนเซปต์ดีมากเหมาะเหมาะกับ aespa มากที่ เอ็ม วี เหมือนแบบว่าเหมือนแบบเหมือนแนวแนวหนังหนังแอคชั่นแบบนักฆ่าสาวๆที่สวยๆอ่ะ
เออเออใช่ แล้วก็ก่อนหน้านี้เขาจะมี
เออ
story แต่ละคนด้วยว่าแบบ
เออใช่
ใครเป็นยังไงอย่างงี้
ขอฝากทุกคนไปดูนะคะแบบสี่สี่สี่ teaser ของสี่สี่คนแบบเหมือ่นแนวเอาแบบแต่ละคนมีเรื่องดราม่าเป็นของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
อืมใช ใช่ถ้าเป็นน้องหนังก็จะเป็นในทวีตก็จะบอกว่าเป็นไซโคพาสอะไรอย่างนี้ แล้วก็จะเป็น
อ่า
ของหนิงก็จะเป็น biker
อืมอ่าเขามีเขามีนะฉาก
เออแล้วก็
biker ใน เอ็มวี
ใช่ใช่แล้วคือจะบอกว่า
เมื่อกี้อะ
teaser แต่ละคนอ่ะ ดีมากคือเหมือนนักแสดงดีกว่า ไม่ได้จะอวยแต่อวย
ไม่จะไม่ได้จะอวยเราไม่ได้จะอวยเลย
แต่พูดจริง
แต่ของมันมีให้อวยก็ต้องอวยปะ
ใช่ มีของมีให้พูดก็ต้องพูดป่ะ
คือจะบอกว่าแบบว่าเนี่ยก่อนดู เอ็ม วี อ่ะคือแบบเห็นฉากของ น้องเจลจีเซล
เออ
แบบว่าคือ inner แบบ
Chelsea's?
พี่จีดีมาก
speak English แบบ
What do you mean, Chelsea's?
ใช่ คือดีมาก
Well,
หุ่นเอยอะไรเอยคือทุกอย่างดีหมด คือ เอ็ม วี เนี้ย comeback ครั้งเนี้ย รู้สึกว่าทุกคนจะสวยขึ้นมาก
จริง
สวยและผ่องทุกคนเลย พอหลุดพ้นจาก
aespa มากจริง
กวางย่ามา
อืมอืม
เหมือนมันโตขึ้นเลยอะตั้งแต่สไปซี่แหละ
เออ อ่าใช่ใช่
เออสไปซี่จะเป็น feel แบบเฮ้ยสาวนักเรียนขี้เล่นอะไรอย่างงี้ แต่พอคำครั้งเนี้ยคือแหกกฎทุกอย่างเลย
อืมอืม
เพราะว่าที่ผ่านมาก็จะมี feel แบบ อย่างนางงูดำอะ
อ่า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 
อ่าแบ็คมาม่าอะไรอย่างงี้
ว่าอะไรอย่างงี้
แล้วก็จะมี feel แบบ เอ้ย พวกเขาเรียกว่าอะไร next level อ่ะ
อ่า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 
เออจะเป็นพวก feel อวกาศหน่อยแบบก็จะมีอว่กาศ
อ่าใช่ใช
มีนู่นมีนี่คือ ตอนนั้นอ่ะ ถือว่าสวยแล้วนะ
จริง
แต่ตอนครั้งเนี้ยสวยกว่าเดิม
แบบ มันสวยแบบจะพูดว่าไงดีอะขนลุกอะ แบบ
จริง
inner ได้มากแบบ เหมือนหนังเรื่องหนึ่งเลยเนาะ
เหมือนดูหนังเรื่องหนึ่งเลย
คราวนี้ต้องต้องชมต้องชมตึกชมพูไหมไม่ต้องชม aespa
ใช่
เราไม่ชมตึกชมพูอะ
ก็ ชมชมบ้างนิดนึง
นิดนึงก็ถือว่าหาคอนเซ็ปต์ให้น้องดีอะไรอย่างเงี้ย
ก็ ก็ชมบ้างนิดหน่อยเออก็ดี แต่จริงๆนะ comeback ครั้งนี้ชุดดีมาก ไม่มี ใครโดนแกงเลย
จริงจริง แบบเพราะปกติแบบชุด aespa จะแบบมองแล้วต้องแบบ น้องแบกชุด
เอ๊ะ เออน้องแบกชุดไม่ใช่ชุดแบกน้องน้องแบกชุดจริงๆแต่ครั้งเนี้ยคือไม่จมอะไรเลยทุกอย่างมันดันออกมาหมด
น้องแบกชุด จริง จริง จริงจริงแบบ costume ดีมากแล้วแบบว่าพอยิ่งแบบฉากที่ต้องเต้นกับแดนเซอร์เยอะๆอะ
ก็รู้สึกว่า เออไอฉากนั้นขนลุกมากฉากเปิดอะที่สีดำๆแล้วมีแค่วงแดงแล้วน้องอยู่ตรงกลางอะ
จริง เออ อย่างเออใช่ใช่
แล้วชุดสีดำตัดกับสีแดงอะคือจะบอกสวยมาก
สวยมาก
แล้วชุด
สวยจริง
แล้วฉากสีดำล้วนอะ ชุดดำล้วนอะ
เออเออ
ตายได้เลยนะ
จริงแบบ
ตายได้เลยนะ
I wanna be แบบ I wanna be แบบนั้นอะแบบ
เออ
สวยอะ
แล้วก็ที่พีคสุดคือพี่น็อตตัดผมสั้น
เออใช่คือแบบเซอร์ไพรส์ตรงที่ว่าปกติอะคาริน่าจะแบบเป็นลุคที่ผมยาวสีดำเออ
ผมยาวผมผีอย่างเงี้ยเออผมผีนิดนึงตั้งแต่สไปซี่คือพี่หน้าผมบลอนด์ใช่ไหม
อ่าใช่
ก็จะให้ความ fierce อีกอย่างหนึ่ง
แบบมีความแบบลุคบาร์บี้นิดนึงแต่บาร์บี้ที่แบบว่าเป็นหนังแบบฝรั่งที่แบบ
อ่ะใช่
สวยแซ่บอะ เออสวยแซ่บนิดนึง
ใช่แต่ว่าครั้งเนี้ยคือเขาตัดผมสั้นคือรู้สึกว่า คือเสียดายผมมากแต่ตัดออกมาแล้วสวยมาก
สวย สวยขนาดยันยอมก็ได้ตัดตัดไปเลยลู่กแบบแม่ให้ตัด
ใช ใช่ เราจะบอกพี่หน้าหล่อมาก พี่หน้าหล่อมาก จริง
คือช็อตที่แบบมีฉากแอคชั่นที่แบบต้องฟันดาบอะ
ๆเอออันนั้นเท่มาก
โอ้โหแบบ
เท่จริงๆ
ดีอะ
แล้วแต่ว่ารู้สึกว่าแต่ละฉากมันจะมีฉากที่ อ่าหนาว ชื่ออะไรวินเทอร์
วิน
<laughs> เรื่องหนาว
น้องน้องหนาว
น้องหนาวน้องหนาวเนี่ยตก ตกตึกแล้วก็จะมีครั้งแรกก็จะเป็นหนิงหนิง
อ่าอ่า อืมใช่ใช่
หนิงหนิงหรือคาริน่าหนิงหนิงหรือเปล่า
นิ่งนิ่งถูกแล้วนิ่งนิ่ง
ใช่หนิงหนิงจับมือแล้วก็ปล่อย
เออ
ครั้งที่สองจะเป็นหนิงหนิงจับมือเอ้ยเอ้ย
จริงมือเอ้ยไม่ใช่แต่มือ
จะเป็นวินเทอร์จับมือ คาริน่าแล้วก็ปล่อย
คาริน่า ปล่อยแล้วช็อตช็อตเราช็อตนั้นดี
คาริน่าดีมากปล่อยปุ๊บดราม่า
ดีมากแบบดราม่า
จบ
คือแบบโอ้โห
คิวเลย
killing part ยกให้ฉากนี้เป็น killing part ของ เอ็มวีนี้จริง
จริงแล้วทุกอย่างอะซาวอะฟุบ ซาวดับแล้วมีแค่เสียงพี่นาคนเดียวแล้ว
ๆจริง จริงๆมีอีกช็อตหนึ่งที่ชอบของของจีเซลที่เดินออกมาแล้วแบบตอนนั้นเหมือนที่มีหลายๆคนที่เดินสับเป็นแถวอะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่แล้วเราจะเปิดด้วยวินเทอร์กับวินเทอร์เดินมาเหมือน เหมือนแบบตามหลังมาแล้วครั้งที่สองจีเซลก็เดินมาคือจะบอกจีเซลสวยมาก
อ่าอ่าอ่า สวยมาก
แล้วผมแบบเหมือนเสือแบบนางเสือสาวแม่เสือสาวในตาสวยไง
โอ้ แล้วใช่เขาทำผมไฮไลท์ข้างล่างใช่ไหมแบบ
ใช่
สวยมากสวยมากจริง
สวยจริงจะบอกเอ็มวีไม่มีใครจมไม่มีใครดับเลย
ๆจริงแบบทุกคนแบบมีฉากเด่นของตัวเองแล้วก็แบบว่าดีอะ
มันดันทุกอย่างเลยนะ
ลองนับตั้งแต่ต้นคลิปตั้งแต่ดู เอ็ม วี มาชมคำว่าสวยไปกี่รอบ
จริงจริงๆอ่ะโดยรวมดีมาก
จริงแบบเรารู้สึกว่าเอ้ยคำแม่คราวนี้มันมันแบบ
มันยกระดับความเป็น aespa ขึ้นมาระดับหนึ่งจริงๆมาตรฐานมันดีอยู่แล้วแต่แค่พอ
จริงใช่ดี อืม
พอเอาคือไม่รู้ว่าใช้คำว่าโตขึ้นได้หรือเปล่า
อืมอืม
พอโตขึ้นปุ๊บน้องจะหาความเป็นสไตล์ของตัวเองได้ดีขึ้น
aespa แบบทุกทุก comeback อะเขาจะมีความแบบเหมือนจับจุดของตัวเอง
อืม
ได้เข้ากับคอนเซปต์นั้นๆแล้วเขาก็แบบว่าสวยขึ้นทุกคอนเซปต์
ใช่ ใช่จริงๆ
จริง
เห็นใน TikTok เขาจะมี fancam คัดออกมา
อืมอืมอืม
เออ จะบอกว่าพี่จีเซลสวยมาก ชุดเอยอะไรเอยส่งหมดเลยจริงๆ
จริงดี
คือคำครั้งเนี้ย พี่จีเซลเด่น ไม่ได้ชมว่าเด่นคือ
เด็ด
ตามมองแบบมองไปทางไหนก็เจอ
ใช่เขาจะมีแบบ เขาจะมีออร่าที่รู้สึกว่าเราเราต้องมองอ่ะ
ใช่แล้วก็มองไปทางไหนก็เจอแล้วก็แต่ว่าคนอื่นก็เหมือนเดิมคือแบบคือครั้งเนี้ยสี่คนจริงๆอ่ะสี่คนจริงๆอ่ะ
จริง อืม ดี ดีจริงๆ แบบสีแบบมันเด่นกันหมดอ่ะมันไม่มีใครจ่มเลยจริงๆดีมาก
ใช แล้วไม่ได้ทับลายกันสักคนเลยนะ แต่ละคนคือมี
อืม
way เป็นของตัวเองหมดเลยนะ
ใช่ใช่สมกับที่แบบเราแบบอยากอยากยกให้เลยเป็นแบบ drama queen อ่ะคือแบบทุกคนเป็น queen นะอะไรอย่างเงี้ย
อืม อามา อามาอามาจาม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 า
ทำมามา แต่ชอบท่านี้มากชอบที่แบบน้อยๆแต่มากๆเลยท่านี้ท่านี้ท่าเนี้ย
เออ เตอร์แซวิสอะไรอ่ะน้องหนาวอ่ะเออเจอแซ
เออนั่นแหละ ดีมากน้องหนาวคือแบบ
วิสอย่างเงี้ยแต่ว่าท่อนเปิดก็ดีนะอามาซิกเซ็กเอของพี่นาเออ
ฮะมันจะเออ
ก็บอกว่าดีมาก
จริงดีดีมาก
แล้วตอนแรกหนูก็หาว่าพี่นาอยู่ไหน พี่นาอยู่เงี้ยพี่นาก็อยู่ข้างล่างเอ๊ะพี่นาอยู่ไหนวะก็ตอนนี้เขาจะมี
<laughs> จริงดีดี
challenge ใน TikTok ด้วย
อ่าใช่
ใช่ท่อนพี่นาคือซิกเซ็กซิกเซ็กเออ
มีทั้งแบบว่าที่เป็นแบบ speed verse เลยนะแบบคนแบบเดี๋ยวนี้ TikTok เขาชอบเล่นแนวแบบเออ
อ่า speed hour
speed verse แบบสั้นๆน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยมีทั้งแบบว่าให้เต้นแบบ
อืมอืม
full version แล้วก็ที่เป็นแบบง่ายๆสำหรับคนที่แบบชอบเล่น TikTok อะไรอย่างเงี้ยไปเล่นกัน่ได้นะคะทุกคน
ใช อือหือจริงคือคำพวกเนี้ยไม่ผิดหวังแน่นอน
ไม่ผิดหวังแบบไม่ใช่แค่เพลง title เนาะแบบว่านี่แอบไปฟังเพลงในบั้มมา
อือหือ
ชอบเพลง Trick or Trick or Trick มากคือ
อ่า
จริตอ่ะมันมันมีความจริตเหมือนแบบว่ามันจะมีแนวแนวเหมือนแบบฮาโลวีนนิดนึงเหมาะเหมาะกับช่วงที่เพิ่งผ่านไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันแบบว่าจริตมันได้แล้วรู้สึกว่าแบบ
เออเออ ใช่
นี่มันเพลงแบบนี้ขนาดเพลงแบบ side track นะดี ถ้าแต่ถ้าใครแบบมันมีเพลงน่ารักให้ฟังด้วยมันมีเพลงชื่อเพลง You เอาเป็นว่าถ้าแบบถ้าใครชอบแบบหลากหลายหลากหลายแนวก็ฟังบ้างนี้แบบมีเพลงหลายแบบอะไรอย่างนี้แล้วก็ฝากเพลงในบ้านกันไว้ด้วยนะคะ
ใช่ยังไงก็ ถ้าใครที่เขาเรียกอยากติดตาม aespa นะคะเดี๋ยวเราทิ้งช่องทางการติดต่อของน้องๆไว้ให้ไม่ว่าจะเป็น aespa Official
อืม
อ่าแล้วก็จะมี ไอ จี เดี่ยวสี่คนนะ แล้วก็จะมี
ใช่
Twitter ไม่ใช่ X
X
ก็จะมี X นะคะ แล้วก็จะมี TikTok ด้วย TikTok ของวง
อืม
ยังไงก็ใครชอบ aespa อย่าลืมก็
ไปติดตามกันได้อย่าลืมก็
อย่าลืมก็ว่า ก็อย่าลืมไปติดตามพวกเขาได้นะคะสี่คนแล้วก็สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ปกติตบไอจอดันมาตบพี่ได้ปะ
<laughs>
Girls in the back, girls in the back. Drama.